พี่น้อง มันล่องเวียงชัยแล้วว่าเราสิหมิ่นผักกะเดา เอามาสู่ให้เอาไปกินเฮือน แล้วสิแบ่งให้แล้ววะ
เอาใส่ต้มไก่เดี๋ยวครับ
เรากำลังเรากำลังหมิ่นอยู่เรากำลังหมิ่นอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ต้มไก่มันก็ขมเลยเนาะ
ต้มไก่
ถึงบ่ล่ะท่านรอง
ถึงครับ
ถึงเลย
ถึงอยู่
กำลังเบิ่งอยู่ว่ามัน
ขมบ่ออดซิมึงดู น้องออดซิมึงแน่น้องออด
แล้วก็กินดอกก็กินใบครับ
<laughs> กินบ่เป็นอีก
ออกหวานหวาน
ของหวานหวานผักกะเดาหวาน
เมียนครับ
บ่
ผมอยู่บ่ขม
ผักกระเดาหวานครับ
โอ้มันบ่ขมแห้ง
ออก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 ขมอยู่ครับ
เอาแบบนี้แหละแห้งดีขึ้นมาแนวน่ะ
ออกหวานขมครับ
กินพอดีกินเนี่ย
พอดีเลย
เดี๋ยวเอามาให้พอซิมึงแน่
พอดีเลยพอดีเลยโอ้คิดว่ามันสิขมแห้ง
มันออกหวานหวานแล้วค่อยออกฝาดฝาดหน่อยหนึ่งแล้วก็
แม่แม่แบบนี้พอดีกินกับคนกับลาบ
ออก
ถ้าล่องมันบ่บานโพดบ่นี่
อยากหวานโพดอยู่ครับ
อยากบานเนี่ยอยู่เนาะ
แม่น
มันจังเอาจุ่มกูนี่จังไง
โอ้ยโบ
อู้แต่ว่าดีออดบ่ขมแห้ง
มันหอดยามมันหวานเลยนี่
เอาหลายๆเอาหลายๆเขาลองเอาลงมาหลายๆเอามาแบ่งกัน
อร่อยอยู่เลย
เอาลงมาหลาย
กินผักกระเดาผมก็จะขมแต่ไปกินน้ำตาลนั่นตัว
แต่มันขมแห้งๆนี่เขาเขาต้องเอาไป
ๆท่านได้เอาอยู่บ่
แม่
เอาบ่
ลองมาเบิ่งดูเลย
แบ่งกันเนาะ
ครับ
แต่ต้องเอาลงมาหลายๆเด้อท่านได้ขาก็สิเอา
โอ้ยขึ้นห้านเอาไปจังไง
มาให้เราขึ้นแบ่งหลังให้เรากามใหญ่อยู่
ขาเลือกขึ้นครับ
ยานจะเล่าสิตีลังกาขึ้นไปเลย
เดี๋ยวก็สิว่าพวกนี้เฮ็ดไป
หุ่นหุ่นเล่ายังคือ
หาเฮ็ดแต่คลิป
มันเป็นผลพลอยได้เลยแต่ลอง
หาเฮ็ดแต่คลิปได้เบิดคู่แนวได้ทั้งกินได้ทั้งเงิน คลิป
จังได๋ก็สิเอาผักกระเดาอยู่แล้วเนาะ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำแล้ว
นี่ครับ
อย่าออดออดออดเอาออด
ให้เล่าเบิ่ง
บ่
นี่นี่ครับ
เอามาเบิ่งเอามาเบิ่ง
นี่ครับได้แล้วครับ
โอ้ได้หลายเดี๋ยวเอามาแบ่งกันเอาหารเท่าไหร่หารสี่
หารสี่ หารสี่
โอเคครับพี่น้องครับ
ซอยผักกระเดากินกับหยังก็แซ่บ
หาสอยเนี่ยหาเรื่องหาสอยสอยสอยให้เนี่ย
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เออ
ผักกระเดา
รีวิวรีวิว
กินกับหยังก็แซ่บแต่ว่าลวกนะ
บ่
ใส่ข้าวหลอดซองเป็นตะกินบ่
เออเดี๋ยวมากินข้าวกับข้าวหลอดซองมึงดู
แต่ว่ามันแซ่บกินข้าวหลอดซองมึงดู
เดี๋ยวเราสั่ง
ผักกระเดากินก็ยังกระแสเอาไปให้ลุงแหนบกินกระหลาบปลาดุกสิตัว
ลาบปลาลุกบ่
วันนี้คุกค่าโซสิตัว
เออเอา
ลูกกับลูกแม่
ไล่ไปท่านประหลัดไล่ไป
นี่มีหอดบักกอก บักกอกใส่ตำ
ยืนให้กำลังใจไล่ไป
โอเคครับโอเคครับ
บักกอกนี่เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง
ฮะ
บักกอก
บักกอกบ่
เป็นผลไม้ชนิด
แค่นี้เนี่ยเออพี่น้องเนี่ย
ตัดแป้งเลย
คลิปมวนๆครับแค่นี้เด้อสวัสดีครับ
หากินง่ายที่สุดคือบักกอก
ตอนนี้ขาสวัสดีครับเนี่ย
อ่า
สวัสดีคร
สัวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆที่
บ
หากินง่ายคือบักกอก
ติดตามรับชมรับฟังครับอย่าลืมนะช่องหมอแอร์ครับน้องหมอแอร์ช่องหมอแอร์อันนี้ช่องในบุญครับ ออดออดช่องหยังก่อน
ครับ
ออดช่องหยัง
ออสเดโมรีวิวไปเรื่อยครับ
ออดเดโมรีวิวไปเรื่อย
เดี๋ยว
ใช่
ครับสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ช่อง ท่านรองเวียงยังยังเปิดช่องหรือยัง
ลองเวียงลองเวียงในช่องคลอด
พวม พวมสีเฮ็ดพวมสีเฮ็ด
ว่า
พวมสิเฮ็ดเออกำลังสิเปิดโหมดเดี๋ยวสิเปิดโหมดให้ท่านรองเวียงนำ
ว่าเป็นช่องคลอด อ๋อในช่องเม็ก
ช่องเมฆ
สิเป็น สิพากันเป็นครีเอเตอร์บัตเทศบาลนี่ล่ะ
โอ้ยยังบัด
เส้นทางทำมาหากินของเรา
เออเส้นทางทำมาหากินรายได้เสริม
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยัง เดี๋ยว
บะ
จะน้อยได้ใช่หัวอยู่เดี๋ยวนี้
เอาละปาน
โอเคครับ
พ่อบอก
บ๊ายบายครับผม
พ่อแล้วครับผมมาพ่อแล้วนะครับ
อ่ะเดี๋ยว
กินเบิดเอง
พักกระเดากับพ่อแล้วคลิปกระจบพอดี บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย